สวัสดียามเย็นนะครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะไปเก็บไข่ไก่กันนะครับ พาทุกคนไปเก็บไข่ไก่นะครับ ไก่สิบห้าตัวนะครับ ก็เลี้ยงมาได้ประมาณ สองเดือนแล้วละครับ ไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะไข่กี่ฟองนะครับ ก็โดยปกติก็จะประมาณ สิบกว่าทุกวันนะครับ มาดูวันนี้นะครับว่าจะไข่กี่ฟอง ประตูเข้าไปเลยนะครับ ชึบ ใช้เอ นะครับพอเปิดประตูออกมาเขาก็จะอยากออกไปนะครับ แต่ว่าเราไม่ออก มาดูกันนะครับ เขาจะชอบไข่ข้างล่างนี่นะครับเขาไม่ไข่ในตะกร้า เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไข่แป๊บนึงนะครับ สอง สี่ แปด สิบ แต่เขาจะมี เขาจะชอบไข่ ตรงนี้นะครับข้างล่างตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ในนี้ก็ไข่ สามใบ แล้วเขา ข้างล่างนี่นะครับ เขาก็จะชอบไข่เหมือนกันครับ นี่ครับ วันนี้ก็ไข่ สิบสามฟองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสิบสาม สิบสี่ ฟองนะครับต่อวันนะครับ ไม่ขาดไม่เกินไปกว่านี้นะครับ ก็ไก่สิบห้าตัวนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ